ชาวสบายดีท่านผซ้ชมโมนิมีข่าวข่าวสองข่าวมาอัปเดตใาท่านผู้สมนะครับผู้หอดปี2030ขาดว่าซบโปโปเลาจะมีแรงผลิตไฟฟ้าประมาณ1หอยแปดแหงเศรษฐกิจสังคมในไฮฮูว่าสซบโปโปลาเป็นประเทศที่มีแม่นำน้อยใหญ่หลายสายซึ่งเหมาะสมแก่การสางแรงผลิตไฟฟ้าไว้ส้มใส่ภายในและส่งออกขายต่างประเทศโดยเวลานี้มีแล้วแ6แหง่ง นอกจากนี้สซปโปลาวยังมีโครงการอยู่ในดะย,ยะการกราา่อสร้างอีก19โครงการแตะ่จะมีสามโครงการที่จะสําเร็จไว้ใวนี้ตามตัวเลขดังกล่าวขาดว่าปี2030สซปโปลาวจะมีแรงผลิตไฟฟ้าทั้งหมดประมาณ1นหอยแแหงสปอหกเดือนต้นปี2 0 2 1การส่งออกไฟฟ้าของเลาาให้กับต่างประเทศที่บรรลุอะไรประมาณ6 7 8 4ล้านดอลลา,าร์สหรัฐ เกินดุลการค้าเจ็ดหวย3้หาล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ถ้าหากบวมตัวเลขน้ำเข้าละทรงออกไฟฟ้าแมนยังจะขาดดุลประมาณ8ปดหาล้านดอลลาร์สหรัฐจะเอาเบิรงขาวข้าวที่2กันเลย18กันยาจะเสียมต่อกระแสไฟฟ้าเขาในโครงการทางรถไฟเหล่าจีนการก่อสร้างวิศวกรรมพลังงานไฟฟ้าและวิศวกรรมสนองไฟฟ้าลักแก่ ของรถไฟเหล่าจีนได้มีความคืบหนา้าเส้นทางพลังงานไฟฟ้าขนาด10กิโลวัตต์ที่เชื่อมจอดกันและเครื่องอุปกรณ์ที่เกี่ยวของของเส้นทางรถไฟทั้งหมดจะเริ่มส่งกระแสไฟฟ้าในวันที่2 4สิงหา2021นี้พร้อมนี้ยังจะมีเครื่องอุปกรณ์ต่างๆเช่นสายเคเบิลที่เชื่อมจอดกันสายทรงกลางหาวและมอแปลงไฟเป็นต้นจะได้สักนำไฟฟ้าทั้งหมด 10กิโลวัตต์นอกจากนั้นแล้ววิศวกรรมสายทรงกลางหาวขอบเขตระวังอุโมงค์มีรภาพ่บอเต็นหาสถานีรถไฟเวียงจันทร์ในสถานีรถไฟเวียงจันทร์หาสถานทีหักษา2สองแปลงหัวรถไฟก็จะเริ่มทรงกระแสไฟฟ้าเขาเพื่อเปิดใส่งานอย่างเป็นทางการในเวลาเก่ามุ่งเศ้าควันที่18กันยานปี2021นี้หลังจากนั้นสายทรงกลางหาวสายสนองไฟฟ้า และเครื่องอะไรที่เชื่อมต่อตามแนวเส้นทางรถไฟทั้งหมดจะได้ซักนำไฟฟ้าแห้งสูงสักเจ็ดจุดหาก,กิโลวัตต์ดังนั้นจริงๆมันยังบรรดาภักส่วนที่เกี่ยวของและะชสชนที่อยู่ตามแนวเส้นทางรถไฟเพื่อรับทราบและต้องระมัดระวังตัวในการป้องกันด่านความปลอดภัยและเอาใจใส่กับความปลอดภัยล่าอาการหักษาทางรถไฟหลังจากเส้นทางพนักงานไฟฟ้าที่เชื่อมจอดกันของเส้นทางรถไฟเหล่าจีนแล้ว จะได้ส่งกระแสไฟฟ้าเข้าระบบเชื่อมต่อเครื่องอุปกรณ์ต่างๆเช่นสายขคเบิลที่เชื่อมจอดกันสายส่งกลางหาวหม้อแปลงไฟและอ,อื่นๆจะได้ซักนำไฟฟ้าแห้งสูงขนาด10กิโลวัตต์และหลังจากวิศวกรรมสายส่งกลางห้าวไร้ส่กงกระแสไฟฟ้าเข้าแล้วสายส่งไฟฟ้าและเครื่องอะไรที่เชื่อมต่อจะได้ซักนำกระแสไฟฟ้าแห้งสูงขนาด7.5กิโลวัตต์ในขอบเขต20เมตร ยู่อ้อมขางสายทรงกลางหาวด้วยแต่เป็นเขตไฟฟ้าแห้งสูงที่เป็นอันตรายเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่จะเหตุให้คนได้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตหว่ยกระแสไฟฟ้าสอตห้ามโมห้ยประสาวนที่อยู่ตามแนวเส้นทางรถไฟเข่าไกล้ให้ในขอบเขต2เมตรของสายทรงกลางหาวที่เป็นเขตอันตรายนั้นห้ามขามผ่านสิงคองต่างๆโดยทางกงหรือทางอ้อมห้ามปีนขึ้นเสาไฟเล็กของสายทรงกลางหาว และห้ามดินอยู่ไก่กับบริเวณสายส่งกลางหาวอย่างเด็ดขาดนอกจากนั้นแล้วถ้าหากว่าพระทศส่วนที่อยู่ตามแนวเส้นทางรถไฟพบเห็นมีสินค้าต่างๆเส้นส่วนสายไฟหรือเครื่องอะไรลดอื่นๆที่เควนหอยอยู่ทึงสายพลังงานไฟฟ้าและสายส่งกลางหาวแม่นหา้ามโบไหไปสัมผัสหรือเข้าไก่ถ้าหากว่าพบเห้นเครื่องอุปกรณ์ต่างๆของสายพลังงานไฟฟ้าและสายส่งกลางหาวถือหลักทำลายมาั่ง หรือพบเห็นว่าเกิดอัคคีภัยต้องแจ้งให้ภาคส่วนเกี่ยวของที่อยู่ใกล้ที่สุดถ้าหากว่าพบเห็นสายพลังงานไฟฟ้าได้สายส่งไฟฟ้าขาดตกจะต้องหักษาระยะห่างความปลอดภัย10เมตรขึ้นไปและต้องแจ้งให้ภาคส่วนเกี่ยวของของทางรถไฟหรือกรมตำรวจที่อยู่ใกล้ที่สุดอย่างทันทีข่าวภาพจากรถไฟเหล่าจีน เจ้านี้มันเป็นเขาข้าวที่นํามาฝากมาตอนทานผสมอีกเส้นเคยขอบมุกขอบใจไหลายในการติดตามหับสมแล้วเราก็จะมาเจอกันอีกในคลิปต่อไปสําหรับคลิปนี้สบายดี